ไปดูอุบัติเหตุทางอากาศยานครั้งล่าสุดนะคะ เกิดขึ้นที่แคนาดาค่ะ มีรายงานผู้บาดเจ็บกว่า สิบ รายนะคะ จากเหตุการณ์ที่เครื่องบินลำหนึ่งของสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ที่เดินทางมาพร้อมกับผู้โดยสาร แปดสิบ ชีวิตนั้นพลิกหงายท้องหลังลงจอดที่สนามบินโตรอนโตเพียร์สันเมื่อวันจันทร์ค่ะ คลิปวิดีโอที่สถานีข่าว News Channel ทรี Now เผยแพร่ออกมาแสดงให้เห็นว่าเครื่องบินของเดลต้าที่ประสบเหตุดังกล่าวอยู่ในสภาพหงายท้องบนพื้นรันเวย์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ ขณะที่มีคนค่อยๆเดินออกมาจากตัวเครื่องค่ะ โดย เอ พี รายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สิบเก้า รายนะคะ ขณะที่รอยเตอร์รายงานผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สิบแปด รายค่ะ เจ้าหน้าที่แพทย์ปฏิบัติการฉุกเฉินในที่เกิดเหตุบอกกับผู้สื่อข่าวว่าหนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บมีอาการสาหัสขณะที่เหลือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง องค์การบริหารการบินของรัฐบาลสหรัฐหรือ เอฟ เอ เอ รายงานว่ามีการระงับเที่ยวบินขาออกจากสนามบินโตรอนโตเพียร์สันเพราะเหตุการณ์นี้แล้วนะคะ ขณะที่สนามบินแห่งนี้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของแคนาดา เผยว่าเที่ยวบินซึ่งประสบเหตุมีจุดหมายปลายทางไปยังนครมินนิอาโพลิส รัฐมินนิโซตารอยเตอร์ติดต่อไปยังคณะกรรมการด้านความปลอดภัยคมนาคมของแคนาดา ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระที่รับหน้าที่ตรวจสอบกรณีเครื่องบินตกนะคะ แต่ไม่ได้รับการตอบกลับก่อนจัดทำรายงานฉบับนี้ค่ะ ขณะที่สายการบินเดลต้าแอร์ไลน์รายงานด้วยว่ากำลังสืบหารายละเอียดเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ค่ะ
ครับก็เป็นสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันต่อไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ